สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับป้านะครับพานุพัฒน์อนุมกิตินะครับวันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับหรือผู้ดำเนินรายการตลอดทริป EVGo Trip นะครับทริปปิดดีลนะครับผมบอกเลยว่ารายการนี้นะครับจะทำให้ทุกๆคนนะครับเลิกลังเลฮะแล้วเลือกเลยนะครับและคอนเซปต์ของรายการนี้นะครับเราจะเดินทางกันแบบ Smart and Safety แน่นอนครับ Smart ไม่พอครับเราต้อง Safety ด้วยนะครับทุกคนและทริปนี้นะครับเราจะเดินทางด้วยรถ EV เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นยังไม่พอนะครับทุกคนที่สำคัญที่สุดเลยเขายังมีกิจกรรม ซี เอส อาร์ สุด green นะครับบอกเลยว่าเราช่วยทริปนี้เราจะช่วยลดโลกร้อนกันทั้งทริปเลยนะครับแต่ว่ากิจกรรม ซี เอส อาร์ จะมีอะไรบ้างขออุบไว้ก่อนไงเดี๋ยวรอไปถึงปลายทางเนี่ยเดี๋ยวรู้แน่นอนว่ามีอะไรครับแต่ก่อนที่เราจะเดินทางกันนะครับขออนุญาตนิดหนึ่งทริปนี้นะครับเราจะนำเหล่าคาราวานนะครับ EV เป็นเหล่า EV Tripper นะครับได้สามารถมาเขาเรียกว่าลองทดลองขับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และทริปนี้นะครับเราจะมุ่งลงสู่ภาคใต้นะครับจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับสู่ปลายทางหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเช็คอินที่แรกนะครับผมต้องไปลงทะเบียนก่อนครับไม่งั้นเดี๋ยวผมจะตกรถนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดเช็คอินแรกพร้อมกันนะครับทุกคนบ๊ายบายขอไปลงทะเบียนก่อน
สวัสดีครับ ผมมิตรสุรมิตรนะครับ จากทีมขับซ่า ซึ่งในวันนี้ก็มาเป็นทีม Driving Instructor ในการพาทุกท่านขับรถในเส้นทาง EVGo ทริปปิดดีลครับ ก็สำหรับหน้าที่ Instructor ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการควบคุม control นะครับ เพื่อให้ผู้ที่ร่วมคณะในครั้งนี้เนี่ยขับเดินทางขับขี่ได้อย่างปลอดภัยครับ พร้อมกับการให้ข้อมูลของรถ เพราะว่ารถที่เดินทางมาในขบวนในครั้งนี้เนี่ยเป็น EV หลากหลายรุ่นด้วยกันครับ ซึ่งคอนเซปต์ของคาราวานในครั้งนี้เนี่ยเป็น Smart and Safety นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้ทดลองเรื่องของระบบใหม่ๆ เทคโนโลยีความปลอดภัยนะครับ รวมถึงการเดินทางด้วยตัวรถไฟฟ้า ซึ่งการเดินทางของทริป EVGo ทริปปิดดีลในครั้งนี้นะครับ ก็จะไปในสภาพเส้นทางของภูมิภาคต่างๆ หลากหลายเลยนะครับ ซึ่งในแต่ละจุดเนี่ยเราวางแผนคล้ายๆ กับจำลองว่าผู้ที่มาร่วมทริปในครั้งนี้ เปลี่ยนมาใช้รถ EV แล้ว ซึ่งส่วนตัวผมเองก็หวังว่า EV Tripper นะครับที่ได้มาร่วมรับประสบการณ์ดีๆ กับตัวรถ EV ในเส้นทางในครั้งนี้นะครับ จะได้รับความรู้สึกการตอบสนองการขับขี่ ได้ความรู้เอาไปใช้ในการประกอบการตัดสินใจ แล้วก็สามารถที่จะ ปิดดีลในการที่จะเลือกเปลี่ยนปรับมาใช้รถไฟฟ้าในครั้งนี้ครับ
ไปค่ะ ไปค่ะ น่าจะขับสนุกใช่ไหม
อืม
ปุ๊บปั๊บปุ๊บ
ใช่ใช่ ไออาการที่ไม่ต้องรอรอบเนี่ยมันทำให้การขับมันง่าย
แล้วก็
เนี่ยส่งคันเร่ง
นี่ไงลองเหยียบเออ
พุ่งเลยรถ
เหยียบแล้วก็พุ่งเลยเออ
ใช่เวลายกเท้าแล้วรถจะหน่วง
อืม อ๋อ ยกคันเร่งไฟเบรกก็ติด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณมาครับผม
สวัสดีครับผมมาครับ
อ่าวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ทริป EVGo Trip นะครับบอกเลยว่าทริปนี้เป็นทริป lowcarbon หรือคาร์บอนต่ำนั่นเองนะครับเพราะว่า วันนี้นะครับรถที่เราขับเป็นรถอะไรครับคุณมาร์ค
เป็นรถไฟฟ้าครับผม
อ๋อรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือรถ EV นะฮะ
รถ EV นั่นเองฮะ
อ่าบอกเลยว่าวันนี้เราอยู่ที่รถ number อะไรครับคุณมาร์ค
number number five
เออ number five นี่รถ EV
เหมือนชื่อน้ำหอมไหม
อ่า number five
number five นี่มาร์ค number five
มาร์ค number five นะครับครับ เดี๋ยวเราจะไปจุดเช็คอินแรกก่อนว่าเฮ้ยเช็คอินแรกมีอะไรมีร้านกาแฟอะไรยังไงที่ไหน
ครับผม
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดเช็คอินแรกครับ เดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้เราถึงจุดเช็คอินแรกเมื่อกี้จริงๆเราแอบไปเข้าห้องน้ำแล้วก็พักรถมาแล้วนะฮะที่สำคัญเรา ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะมูดนครชัยศรีนะครับเป็นจุด
ใช่
เป็นจุดเช็คอินแรกพักรถเรียบร้อยแล้วที่สำคัญนี่สิ่งที่มาร์คกำลังกระดกนะฮะกำลังเติมพลังด้วยนี่เลยครับ นี่ครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระติกน้ำแล้วกันนะที่เป็น
แก้วน้ำ
lowcarbon เป็นแก้วน้ำเออที่แบบเป็นแก้วรักโลกแล้วกันใช้คำนี้ครับ นี่ดูน่ารักมากครับ EGAT EVGO นะครับ บอกเลยว่านี่เราลดโลกร้อนแม้กระทั่งทุกอย่างทริปนี้ของเราจะเป็น lowcarbon หมด ไม่ใช้แก้วพลาสติกอะไรเลยนะ เราใช้พวกนี้หมดนะฮะแล้วนี่ก็เป็นกาแฟที่ทางทริปจัดเตรียมมาให้เรานะครับ
น่ารักมาก
น่ารักมากแต่นี่คือเราพักรถเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปที่จุดที่ สอง เพื่อไปชาร์จไฟเพราะตอนนี้เราเพิ่งขับมานิดนึง
ใช่ครับ
เขาเรียกอะไรไฟฟ้ายังเหลือ
ผม อันเนี้ย ผมขับมาแล้ว
อืม
เริ่มชินแล้วเอาง่ายๆคือเริ่มชินแล้ว
ก็เลยติดใจอยากจะขับต่อ
อ่า
ไม่เขาเรียกว่าคุณ test drive แล้วไง
test drive แล้วไง
ก็เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนมือให้ผมขับ
คุณต้องลองมา test drive กับผมจริงคุณ
ถูกต้อง
คุณมาเป็นเพื่อนผมคุณต้องมาทำอะไรที่มันเหมือนกับผมด้วย
ครับ
ใช่
แน่นอน
เมื่อกี้คุณนั่งหลับผมก็อยากทำแบบคุณนั่งหลับบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เออ
คุณไม่ต้องห่วงครับว่าผมมีใบขับขี่เอาให้ใบขับขี่หายไปไหนวะ อ่าใบขับขี่ คุณไม่ต้องห่วงผมเดินทางไปไหน ผมมีพกใบขับขี่ติดตัวเสมอ เพราะอย่างที่บอกครับ เรามาในทริปที่แบบ Smart and Safety นะครับทุกคนฉะนั้นหายห่วงครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวระหว่างนี้เราจะเดินทางไปจุดเช็คอินที่ สอง นะครับ
ครับ
เพื่อที่จะไปดูว่าวิธีการเติม หรือวิธีการชาร์จไฟของเขาทำยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปเจอที่จุดเช็คอินที่ สอง ครับเดี๋ยวเจอกัน
ไปแล้วแน่
ซึ่งสถานีอัดประจุไฟฟ้าของเรานะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่เคยใช้บริการ ตู้สีดำที่ท่านเห็นมีสายคล้ายๆเหมือนสายปั๊มน้ำมันตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นตู้จ่ายไฟนั่นเองค่ะ ซึ่งตู้จ่ายไฟนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้ที่จะให้กำลังไฟกับรถของทุกท่านในการชาร์จรถเพื่อจะเดินทางไปต่อนั่นเองค่ะ
เมื่อถึงสถานีให้บริการ EleXbyEGAT แล้วนะคะ เราก็มาที่ตู้ชาร์จนะคะ เราเปิดแอปพลิเคชันนะคะ เราก็ทำการสแกนนะคะ กดที่สแกน แล้วก็มาสแกนที่ คิว อาร์ code ที่หน้าตู้นะคะ จากนั้นก็นำสายชาร์จนะคะ ออกมานะคะ แล้วก็มาชาร์จที่ตัวรถ จากนั้นเรากด continue นะคะ แล้วมันก็จะมีสถานะการชาร์จนะคะ ให้เราเลือกแจ้งเตือนนะคะ ว่าเราจะแจ้งเตือนที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามใจเรา แล้วจากนั้นเราก็กด start charging ได้เลยค่ะ แล้วจากนั้นตู้กับรถก็จะทำการสื่อสารกันนะคะ
เอาละครับ หลังจากที่เรา checkpoint จุดที่ สอง ไปแล้วนะครับ ไปดูวิธีการชาร์จไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ใช่
บอกเลยวิธีก็ง่ายดายมากๆนะครับ ก่อนจะไปถึงร้านอาหารขอพูดนิดนึง
ครับ
เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสขับรถ EV หรือรถไฟฟ้า
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยผมจะถามคุณหน่อยเป็นยังไงบ้าง feeling feeling การขับ
อ่ะถ้าพูดจากใจคือถ้าไม่บอกเป็นรถไฟฟ้า ผมก็คิดว่าเป็นเหมือนรถปกติ นะความรู้สึกผมแต่ว่าความเร่งความเร่งดีกว่า
อือฮึ อัตราเร่งอัตราเร่ง
อัตราเร่งมันผมรู้สึกว่ามันเหยียบแล้วไปนะ
คนที่ขับรถนะครับรถยนต์ไฟฟ้านะฮะสิ่งที่ท่านต้องฝึกให้ชินก็คือการยกเท้านะน้ำหนักในการกดคันเร่งแล้วก็น้ำหนักในการยกเท้านะถ้าคุณขับดีๆนะครับ ขาเบรกไม่สึกเลยนะครับ
ใช่ใช่ก็ใช้คันเร่งทดเอา
บอกว่าเหมือนขับรถ
เนี่ยเราก็ไม่ได้เหยียบเบรกนะ
แล้วมันก็คือเป็นแบบเข้า
ใช่ ก็คือขับแบบ safe safe
อันนี้สรุปว่าเราออกมาตอนแรกเนี่ยคือแบตเตอรี่มันเท่าไหร่สิบขีดพอดีเต็มเต็มสิบขีดใช่ไหมแอม อันนี้เราขับมาจากกฟผมาถึง ตรงนี้เนี่ย
ประมาณครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีอ่ะ
สี่สิบนาทีหายไปหนึ่งขีดแล้วเนาะ เออหายไปหนึ่งขีดแล้ว
โอ้
ก็ถือว่า
น้อยอยู่นะ
อืมก็ไม่เยอะนะไม่เยอะนะถือว่าโอเคเลยอ่ะ
นี่เป็นเป็น แบตล้วนหรือมันมีน้ำมันเลย
แบตล้วน
ไม่มีน้ำมัน
อันนี้เป็น EV ล้วนเลยคันนี้
ล้วนเลยเหรอ
ผมหมายเลขสามนะครับเอ่อเราเราวิ่งทางด่วนจนสุดทางเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเราจะวิ่งไปจนถึงถนนกาญจนาภิเษกนะครับแล้วเราก็จะขึ้นวนลงถนนบรมราชชนนีครับผม
โอเคครับรับทราบขอบคุณครับ
ตอนนี้ช่วงหลังนะครับขบวนขาดอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะแต่งตัวรอนะครับแต่งตัวรอ
ในการเดินทางคาราวานนะครับคำว่าแต่งตัวรอเนี่ยหมายความว่าจัดขบวนรอเพื่อนๆนะครับ เมื่อท้ายขบวนมาถึงเขาก็จะแจ้งผ่านทางวิทยุสื่อสารนะครับ เราก็จะเดินทางต่อได้ตามปกตินะครับ เฮ้ยผมตามขบวนได้แล้วพี่
เย้
เอาเฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ย ออกตัวแล้ว ปั๊บ ไป
เร็วๆตามไปเลย
นี่เดี๋ยวให้คุณมาเขาอ่าน schedule นะ
เดี๋ยว มาเดี๋ยวผมอ่านให้ผมเป็นพิธีกรแทนนะฮะ
อ่ะว่า
สถานที่ต่อไปนะครับผมคือมันจะเป็นเหมือนกึ่งกึ่ง กึ่งกึ่งสวนสัตว์กึ่งกึ่ง
เฮ้ย
ลานกิจกรรมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
อ่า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 
ชื่อ Camel Republic ครับผมนี่ผู้ช่วยผมช่วยจำ
เอ้ย camel ก็ต้องเป็นก็ต้องเป็นอูฐแน่นอนนะ ตอนนี้ต้องบอกว่าหลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จก็คืออิ่มท้องพออิ่มท้องหนังตามมันก็เริ่มหย่อนอ่ะเดี๋ยวเราจอดเบรกงีบกันสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นเลยทีเดียว
อะไรของคุณเนี่ย
รอเล่นรอเล่นคือบอกเลยกิจกรรมเขาอัดแน่นคือผมตื่นตัวมากตอนนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Camel Republic เลยทีเดียว
ใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะจับทางเขาได้ว่าเราควรจะต้องใช้ลักษณะการขับขี่แบบ
โอ้ก็เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะ
ไหน เป็นชั่วโมงนะ
เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะกว่าจะรู้แล้วว่าเอออ๋อแบบนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จริงๆเป็นคนไม่ขับรถเร็วอยู่แล้วก็ยิ่งไม่กล้าเหยียบน้องเขาใหญ่เลยอย่างเงี้ยแต่พอเริ่มเข้าใจกลไกของของเขาแล้วก็เริ่มมั่นใจในสมรรถนะของรถ EV ก็เลยลองเหยียบดู ได้ร้อยยี่สิบก็โอเคผ่านค่ะ
อืม อย่างนี้ถามว่ารถคันต่อไปของคุณนุ้ยเนี่ย คิดว่าจะเป็นระบบน้ำมันหรือไฟฟ้า
ไฟฟ้าแน่นอนค่ะ
แน่นอนชัวร์
ชัวร์
เอาละครับ ตอนนี้ป้านะครับก็อยู่ที่ Camel Republic นะครับบอกเลยว่าเป็นจุดเช็คอินอีกหนึ่งจุดที่ทุกคนมาแถวนี้คือห้ามพลาดนะครับ แต่พูดถึงชื่อชัดขนาดนี้แล้ว Camel Republic เราต้องไปเจออูฐกันแล้วแหละผมว่าไปเลยครับเดี๋ยวตามผมมาครับทุกคน ไม่เคยมีโอกาสได้ยืนดูน้องอูฐใกล้ขนาดนี้นะ อันนี้คือครั้งแรกในชีวิต อูฐตัวใหญ่นะ วิ่งเร็วนะ คุณรู้หรือเปล่า สัตว์ชนิดนี้วิ่งเร็วนะใครมองผ่านๆนึกว่าน้องตัวใหญ่จะวิ่งช้า อูฐนี่เป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วมากนะ ผมดูในสารคดี นี่นะครับ เป็นการให้น้องอูฐครั้งแรกในชีวิตของผม อุ้ย น้องหิว น้องท่าทางจะหิวครับ เดี๋ยวไปซื้อมาให้ใหม่นะ เป็นเด็กดีนะ น้องเมิน โอเคครับเดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันครับว่ามีอะไรอีกเพิ่มเติมไปครับไป อ่ะเรามาดูยีราฟกันดีกว่าสัตว์ที่คู่ควรกับเรานะที่เกิดมายืนยืนเฉียดกัน นะฮะผมจะพาทุกคนไปดูยีราฟแบบใกล้ชิด ใกล้ชิดพอไหมฮะ ไม่เล่นด้วยครับเพราะว่าไม่มีอาหารติดอยู่ที่มือนะฮะ อุ้ยน้องแบบอุ้ยน้องงาบงาบเหล็กด้วย ถือคติว่าอาหารไม่มาเราไปก่อนนะ หัวเราะหัวเราะแบบสะใจมากอันนี้คือน้องม้าแคระนะครับ
ทักทายยืนทักทายเขา
บอกด้วยขอไปก่อนนะจ๊ะ
โบก
ว้าวไปแล้วร้อยสามมาแล้ว นิ่งๆเลย ร้อยสามนิ่งๆเลยครับ
ใครใครบอกคุณแม่ เบอร์สิบครับเบอร์สิบ
เย้ บอกเลยนะครับหลังจากที่เราไปเช็คอินนะครับจุดที่สี่คือ
คาเมล
Camel Republic นะครับบอกเลยว่าเหมือนผมย้อนวัยดีกว่า
ครับ เหมือนมาเล่นแบบสวนสนุกวัยช่วงวัยเด็ก
ใช่
กับครอบครัว
จริงๆก็ ถูกต้องก็สนุกดีนะฮะเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเออจริงๆเราไม่ค่อยได้มีโอกาสมีเวลาไปเที่ยวสวนสัตว์อ่ะ
สนุกมากครับสนุกมากครับผม
สนุกมาก
มีอีกสถานที่หนึ่งที่เรากำลังจะไปตอนนี้
ถูกต้องมากๆครับเพราะว่าจะเป็นจุดเช็คอินที่ห้าเพราะว่าทริปเราบอกเลยว่าเป็นทริป
อ่ะฮะ
lowcarbon แล้วก็
ถูก
มัน green พอหรือยังคุณว่าคุณมาร์คว่าคุณว่า green พอหรือยังวันนี้
ผมว่าอย่างมันต้องเพิ่มความกรีนอีกให้กับทริปนี้
แน่นอนครับเพราะว่ากิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมที่สำคัญมากคือกิจกรรม ซี เอส อาร์ นะครับ
ครับ
บอกเลยว่าเป็นกิจกรรมปลูกป่าเราจะไปปลูกกันที่ไหนครับคุณมาร์ค
<laughs> เราจะปลูกป่าชายเลนครับผม
อุด ปลูกป่าชายเลนนะครับ
ครับผมที่อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรนะครับผมทริปนี้บอกเลยว่าลุยลุยลุยแบบสุด
อ่า ผมไม่พร้อมนะผมไม่พร้อมผมบอกเลยผมไม่พร้อม
ๆเดี๋ยวก่อนเรามาด้วยกัน
เราไม่พร้อมแต่คุณดูปลอกแขนผมนี่ผมไม่พร้อมนะ
<laughs> เอาผมไม่พร้อมครับ
ผมไม่พร้อมครับแต่มา
ผมไม่พร้อมครับผมไม่พร้อมครับ
ผมไม่พร้อมนะแต่คือแว่นมาเอ่อปลอกแขนหมวกมาครบแล้วเดี๋ยวกันดงกันแดดเรามาพร้อมครับเราเขาเรียกไงเรามาทริป lowcarbon แล้วก็จะไม่ปลูกป่าได้ยังไงอ่ะคุณเข้าใจป่ะคือมัน
เออต้องไปให้สุดไง
มันต้องครบไม่งั้นเราไม่ green อย่างที่เขาว่านะทริปนี้มัน green ทั้งทริป lowcarbon
ครับ
อ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปที่อุทยานก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักต้นนี้กันก่อนนะครับต้นนี้ชื่อว่า ต้น ถั่วขาวจะอยู่ในพื้นที่ที่เป็นลักษณะน้ำไม่ท่วมขังนะครับดินสามารถระบายน้ำได้ดีนะครับวันนี้เราจะไปปลูกซ่อมกัน เชิญเลยครับหยิบอุปกรณ์ด้านนี้เลยนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ เลือกได้เลยเสียมด้านนี้เลยครับมา
ผมบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดเช็คอินที่ห้าแล้วครับมาร์ค
เราอยู่ที่อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรครับ
ทริปนี้เราเป็นทริป lowcarbon สิ่งที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือการปลูกป่าชายเลนเป็นกิจกรรม ซี เอส อาร์ ที่เพิ่มความ green ให้กับทริปนี้อย่างแท้จริงขอบคุณทางกฟผ.นะครับเพราะว่าเขาเล็งเห็นไงว่าอยากจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกของเราโอเคผมว่าผมไปรีบไปเปลี่ยนรองเท้าดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันน่าจะไม่ได้เดินนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับทุกคน
ด้านข้างตามพื้นดินทั้งสองข้างทางนะครับเราจะเห็นว่า มันมีต้นไม้มันมีไม้ชนิดหนึ่งเนาะที่เลื้อยคลุมดินอยู่นะครับอันนี้ชื่อว่าต้นผักเบี้ยทะเล
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ขั้นตอนสำคัญนะคือเราก็จะมาปลูก ปลูกป่าชายเลนกันแล้วแบบจริงๆจังๆแล้วก็อุปกรณ์เราก็พร้อมแล้วลองดูเลย
นะสี่ทิศหนึ่งหนึ่งคือเอาลงไปถึงครึ่งเสียมที่พี่บอก
เพราะว่าตรงที่ชื้นน่าจะทิ่มง่ายกว่านะครับทุกคน
อ่ะสองครับสามครับทุกคน
ถูกไหมพี่ผมทำถูกอยู่ไหมครับตอนนี้ อ่ะแล้วหลังจากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะผ่า ไม่ผ่าแล้วครับ บีบถุงอ๋อ
โอเคเราช่องว่างระหว่างดินกับถุงนะคะแล้วก็คว่ำแล้วก็ดึงฝังถุงนี่ครับรอดครับทุกคนนี่สวยงามกดลงไป
I woke up feeling on top of the world, like nothing's ever gonna bring me down. This feeling got me flying high as a bird. I may never touch the ground. It may not
ไปปลูกป่ามาค่ะ ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะคะ ในชีวิตก็รู้สึกว่าดี และอย่างน้อยๆก็คือเราได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ ก็ต้องขอบคุณทางกฟผ.มากค่ะ ก็จริงๆเป็นคนนั่งนะคะยังไม่ได้เป็นคนขับแต่ก็รู้สึกว่าดีแล้วก็เสียงเงียบแอร์เย็น
เป็นรถที่ขับสนุกมากนะฮะผมว่าสู้รถยุโรปสบายๆเลยช่วงล่างดีประเด็นมาทริปนี้เนื่องจากมันเป็นเส้นทางที่ผมมาประจำมันจะรู้เลยว่ามันจะมีโค้งมันจะมีถนนที่มันแย่ๆถ้าได้ผ่านจะได้เห็นว่าเออช่วงล่างแต่ช่วงล่างดีครับแล้วก็กำลังเครื่องยนต์ดีไม่ใช่เครื่องยนต์มอเตอร์ดีดีมาก
เอาละครับทุกคนหลังจากที่เราผ่านจุดเช็คอินที่ห้านะฮะคือเราลงไปปลูกป่าชายเลนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นประสบการณ์ใหม่เลยอ่ะอันนี้ครั้งแรกของผมอีกเช่นกันนะในการปลูกป่า ไม่ว่าปลูกป่าอะไรก็แล้วแต่เป็นชายเลนนู่นนี่นั่นอันนี้ครั้งแรกเลย
แต่ว่าอย่างที่บอกนะกิจกรรม ซี เอส อาร์ ของเราวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้มาปลูกป่าชายเลนกันนะครับ แต่ว่ากลับไปถึงโรงแรมเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคืนนี้จะมีสัมภาษณ์ผู้บริหารหรือ EV Tripper ท่านอื่นด้วยว่าเฮ้ยจากที่คุณมา test drive ในวันนี้เนี่ยคุณรู้สึกยังไงบ้างจากประสบการณ์ที่วันนี้ได้ลองขับมาเนี่ยเอาง่ายๆสองร้อยกว่ากิโล เดินทางมาถึงหัวหินเนี่ยฮะ
ประสบการณ์ feeling จะเหมือนจะเหมือนกับเราหรือเปล่าหรือว่ามีความแตกต่างระหว่างแบบ feeling การขับปกติหรือการขับที่แบบเขาเคยขับอยู่ทุกวันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ว่าต่างกันไหม
เออว่าต่างกันไหมแบบเราหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงแรมเซ็นทรากันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเจอกันนะทุกคน อยากจะถามทุกคนสักนิดหนึ่งกิจกรรมในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ สนุกนะฮะกิจกรรมไหนถูกใจพี่ฮะ ชอบปลูกป่าใช่ไหมครับแต่วันนี้ครับเรามีเหล่ากูรูเกี่ยวกับรถ EV นะครับที่จะขึ้นมาให้ความรู้กับพวกเรานะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญแขกทั้งสามท่านเลยนะครับ
จริงๆธุรกิจ EV นะครับมันเกิดขึ้นจากวิกฤตการณ์สองเรื่องด้วยกันก็คือว่าวิกฤตการณ์ด้านพลังงาน ที่ต้องแย่งกันราคาก็สูงนะครับในขณะเดียวกันมันเริ่มมาจาก มลภาวะที่ทุกคนประสบเนี่ยเรื่องอากาศภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยกฟผ.ในในฐานะอยู่ภายใต้กระทรวงพลังงานเนี่ยก็ได้รับมอบหมายมาคือว่าจะต้องทำโครงสร้างพื้นฐาน ให้รองรับกับธุรกิจ EV หรือตลาดรถ EV นะครับ
สำหรับผมนะครับผมไม่อยากให้มองว่ามันคือแค่รถยนต์ไฟฟ้าเนาะ ผมอยากมองว่ามันคือโอกาสที่ทำให้ประเทศไทยเข้าสู่อุตสาหกรรมที่มันเติบโตแบบก้าวกระโดดได้ในอนาคต
ในส่วนตัวรู้สึกว่าในในความที่ พี่ขับรถแบบ หนักๆซะส่วนใหญ่ สำหรับแบบน้องแมวมันมันเบามากเลยค่อนข้างที่จะประทับใจมากกว่าที่ที่เคยที่คิดไว้
ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ ตั้งใจที่จะตั้งสถานีสร้างสถานีให้ให้ให้รวดเร็วนะครับรองรับเส้นทางหลักๆที่ที่ผู้คนสัญจรไปโดยวางแผนว่า เมื่อวิ่งไปถึงประมาณ สองร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเนี่ยก็จะมีสถานีชาร์จสักหนึ่งสถานี
ผมมีตัวเลขของอัตราสิ้นเปลืองของรถทุกคันมาด้วยครับอ่าอยากทราบไหมครับอยากทราบไหมฮะ
เย้
สำหรับคันที่กินน้อยที่สุดเลยเขาใช้ค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาครับถ้าเกิดเปรียบเทียบแล้วเนี่ย จากทริปในการเดินทางของเรา มาหัวหินคนคิดว่าเรามาหัวหินน่าจะใช้ค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยรถส่วนตัวนั่งแล้วก็ขับมากันเองน่าจะประมาณสักกี่บาท
ผมว่ามีมีมี
เคยเคยมาขับรถมาเองแล้วคิดว่าใช้ค่าใช้จ่ายถูกสุดเนี่ยกี่บาท
ผมน่าจะถึงพันนะถึงไหมฮะได้อยู่นะฮะน้ำมันพันกินน่าจะสองพันนะ อ๋อค่ากินเอาไม่เกี่ยวใช่ไหมอ๋อโทษครับ
ว่ารถคันนี้ครับ เดินทางมาเนี่ยเขาใช้ค่าใช้จ่ายเมื่อจอดนะครับแล้วก็เติมชาร์จคิดเป็นเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทยี่สิบ สตางค์ขับมาที่หัวหินใช้ค่าใช้จ่ายกิโลเมตรละห้าสิบสี่สตางค์เท่านั้นเองครับ
ถูกถูกมากๆจริงครับ
ห้าสิบสี่สตางค์อันนี้ถ้าเกิดเขาชาร์จจากบ้านนะครับกรณีถ้าเกิดออกมาชาร์จทางด้านนอกบ้านเนี่ยค่าใช้จ่ายต่อหน่วยต่อกิโลวัตต์จะสูงกว่า ก็ยังกิโลเมตรละเจ็ดสิบแปดสตางค์เท่านั้นเองเป็นรถหมายเลขสิบครับ
ขอดูหมายเลขสิบหน่อยครับ
ขับขับรถไฟฟ้าไม่ยากนะคะ แต่หารถไฟฟ้ามาเป็นของเราอ่ะยากมาก
ได้ลองเราก็รู้สึกชอบ แล้วก็ที่ข้องใจอะไรหลาย ๆ อย่าง มันก็ตอบโจทย์หลังจากที่ได้ลองขับระยะไกล ๆ ทริปนี้ทำให้เราตัดสินใจได้ได้ดีเลยแหละสำหรับคนที่ลังเลนะคะ อยากให้มาลอง อยากให้ไป test ดู เพราะว่าสิ่งที่เราคิดอะกับสิ่งที่เราเจอจริงอะมันไม่เหมือนกันนะคะรถไฟฟ้ามันดีกว่าที่คิดอะค่ะ
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านแดงเป็นที่เรียบร้อยนะครับร้านแดงอาหารทะเลบอกเลยว่า ยังอาหารเช้ายังไม่ย่อย
นี่นอกจากทัวร์พวกเรานะวันนี้พี่มาร์คบอกก่อนเลยว่า พอมองไปข้างในร้านนะครับผมบรรยากาศคือคนก็เยอะ
ใช่
รวมถึงกลุ่มกลุ่มทริปของพวกเราอีก
ครับ
แน่นแน่นอนครับวันนี้ไม่ได้หมายถึงร้านนะฮะ
ตัวนะฮะแน่แน่ครับผมบอกเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคนไปกินข้าวกัน
เดี๋ยวกินเผื่อนะเชียสไปแล้ว
เอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ต้องบอกว่าเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของทริปปิดดีลแล้วนะครับผม
ยังเหลือกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างที่เราต้องต้องสรุป
ต้องเป็นการสรุปกิจกรรมที่ต้องบอกว่าคุณมาร์กเนี่ยครับเป็นอีกหนึ่ง EV Tripper ที่มาร่วมทริปกับเรา และเป็นเขาเรียกไงเป็นคนตัดสินใจด้วยที่จะเลือกว่าดีลหรือ no deal
อ่าฮะ
จริงๆอันเนี้ยเขาจะให้พี่เลือกตอนถึงเส้นชัยนะ
ใช่
ให้คุณขับเข้าไปเลยว่าคุณจะเข้าไปในเส้นทางที่คุณเลือกดีลหรือไม่ดีลอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันปลายทางเลยนะครับที่เส้นชัยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณคุณมาร์คล่วงหน้าด้วยนะครับที่มาร่วมทริป EVGo ทริปปิดดีลไปกับเรานะครับผมขอบคุณนะครับคุณมาร์ค
มาแล้วครับ
หนึ่งสองสาม
ดิว
ไปดิวครับ
ดิวครับผม
อ่ะถึงแล้วดิวหรือไม่ดิว
ดิวสิ
ไปเลย
ตอนนี้ขับมานะฮะ รถไฟฟ้า feel ดีขนาดนี้ยังไงดีนะฮะเอ่อดิวเลยละกัน well done การันตีต้องดิวสิวะโอ้โห ไปเลยฮะ อย่าไปลังเลนะครับ
ดิวเอาไงดี เอาไงดีหนึ่งสองสามดิว
ดิวนะ
ดิว
ดิวดิวเอาดิวนะดิว
ไป deal or no deal ค่ะหนึ่งสองสามดิวดิวเลยค่ะดิวเลยค่ะดิวเลยค่ะ
ถามผมเบื้องต้น แล้วก็อยากจะให้แนะนำเบื้องต้นเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยต่างจากรถน้ำมันเท่าไหร่ แล้วก็ข้อได้เปรียบเสียเปรียบมันไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่ แล้วมันทำให้ประหยัดพลังงานของโลกอีกด้วย ก็อาจจะอยากให้ลองเปิดใจ แล้วก็ลองสัมผัสประสบการณ์ใหม่ดู อาจจะชอบก็ได้
มาแบบนี้ทำให้รู้ว่ารถพลังไฟฟ้ามันวิ่งระยะทางไกล คือดูระยะทางไกลได้ได้เลย ไม่งั้นถ้าเราไปลองตามศูนย์หรืออะไรเงี้ยมันก็จะได้แค่ระยะในกรุงเทพในเมืองเนาะก็จะไม่เห็นอะไรขนาดนี้
ความประหยัดของรถไฟฟ้าแล้วนี่รู้สึกแบบที่สุดแล้วอะที่สุดเลยอะเพราะว่าถ้าเราขับรถน้ำมันเนี่ยวันนี้สองวันที่ไปไปทางชะอำไปพักที่เนี่ยสองร้อยสามสิบไปกลับ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร ถ้าเป็นน้ำมันเนี่ยหมดเป็นพันนะครับ แต่คำนวณดูแล้วเนี่ยเมื่อวานประมาณเท่าไหร่ร้อย
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบสี่ ร้อยยี่สิบสี่ขากลับมาก็ประมาณเนี่ยสรุปแล้วสองวันหมดไปสามร้อยบาท
ใช้แต่รถแก๊สโซลีนปกติมาตลอด ก็ได้ได้อะไรหลายอย่างได้ความรู้สึกที่ที่ที่ตรงตามใจได้อีกหลายหลายประเด็นเลยครับผม
ก็มันแตกต่างจากรถทั่วไปอะครับลักษณะเวลาขึ้นสะพานโคกเนินพวกอะไรเงี้ยครับมันจะเรียบขนานไปกับพื้นเลยมันมันนิ่มครับ
แล้วก็วันแรกที่ขับ มีความกังวลมากเรื่องของหน่วงเรื่องของอะไร รู้สึกกังวลอย่างมากพอวันที่สองรู้สึกว่าเริ่มเลี้ยง คันเร่งได้เรื่องอะไรได้ความกังวลนั้นก็หายไปหมดสิ้นเลย แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่กฟผ.ให้คำแนะนำก็คือเรื่องของการวางแผน ว่าจะไปตรงไหนโอ้ทำให้เราเบาใจมากเลย
ได้รถที่ค่อนข้างสมรรถนะดีช่วงล่างดีที่สำคัญคืออัตราเร่งมันดีมาก นะครับอย่างอย่างเหลือเชื่อทั้งเร่งทั้งเบรกมันแบบเบรกแทบไม่ต้องเบรก นะมันใช้เครื่องช่วยในการเบรกได้แล้วก็เชื่อว่าเบรกเนี่ยแทบไม่ต้องซ่อมเลยมั้งจนหมดอายุรถ
โอเคก็คือจะเป็นไม่ดิวสองก็ดิวหนึ่งเนาะมันก็คือเข้าไม่ดิวนะ ถ้าบอกว่าถ้าไม่เกิดวิกฤตพลังงานอ่าแล้วก็เรื่องการ maintenance อะไรเงี้ยออกมาราคามันชัดเจนเนี่ยปีหน้าก็น่าจะต้องน่าจะดิวได้ครับ
โลกวันนี้มันจะหมุนไปทางนั้นนะเรื่องของรถพลังงานสะอาดหรือพลังงานไฟฟ้านะครับที่เราเลือกใช้นะดังนั้นนะครับก็อยากให้เปิดใจนะสำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ยรถไฟฟ้าดีไม่ดีนะวันนี้ขับแล้วถูกใจถูกจริตเนี่ยก็ผมว่าเปลี่ยนยังไงก็คุ้มเปลี่ยนวันนี้ประหยัดวันนี้แน่นอนนะครับสำหรับใครที่ลองใช้รถยนต์ไฟฟ้าแล้วนะรู้สึกถูกใจนะครับเลิกลังเลแล้วเลือกเลย